ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยกำลังสร้างความฮือฮาในวงการทหาร ด้วยการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า T แปดสิบห้า หลายคนบอกว่านี่คือ game changer ที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกองทัพไทยไปตลอดกาล ด้วยความเร็วเหนือเสียงระยะยิงที่ไกลหลายร้อยกิโลเมตร และเทคโนโลยีที่แม่นยำสุดขีด ขีปนาวุธนี้ไม่ใช่แค่การป้องกันประเทศ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมไทย และที่สำคัญ ราคาที่ถูกเปิดเผยออกมาทำเอาหลายคนถึงกับตกตะลึง อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของ T แปดสิบห้า แบบหมดเปลือก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกของเทคโนโลยีทางยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น Main Script Start T แปดสิบห้า คือขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ประเทศไทยกำลังพัฒนาและถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก จุดเด่นที่สุดของมันก็คือความสามารถในการโจมตีที่รวดเร็ว แม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงการสร้างขีปนาวุธรุ่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของไทยในการยกระดับศักยภาพทางทหารและลดการพึ่งพาการนำเข้า ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาระบุว่า ขีปนาวุธ T แปดสิบห้า หนึ่งลูกมีราคาประมาณ สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทย ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศมหาอำนาจ ราคานี้ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศในภูมิภาคเริ่มหันมาจับตามองพัฒนาการครั้งนี้ของไทย ด้านเทคนิค T แปดสิบห้า ใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็ง ทำให้สามารถยิงได้ทันทีโดยไม่ต้องเตรียมการซับซ้อน ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร และความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ถึงระดับแมทสามถึงแมทสี่ นั่นหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายในเวลาเพียงไม่กี่นาที เหมาะกับภารกิจทั้งการป้องกันและการตอบโต้ สิ่งที่น่าสนใจคือระบบนำวิถีของ T แปดสิบห้า ที่ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำสูง ใช้การเชื่อมต่อกับเรดาร์ภาคพื้นดินและสัญญาณดาวเทียม ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับการต่อต้านจากฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นการรบกวนสัญญาณหรือระบบต่อต้านขีปนาวุธ การออกแบบของ T แปดสิบห้า ยังคำนึงถึงความคล่องตัวในการใช้งาน สามารถยิงได้จากแท่นเคลื่อนที่ เช่นรถบรรทุกติดตั้งระบบยิงหรือจากฐานยิงประจำที่สิ่งนี้ทำให้กองทัพไทยมีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติการ สามารถเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่งการยิงได้ตลอดเวลา เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกตรวจจับ อีกจุดที่ควรพูดถึงคือหัวรบของ T แปดสิบห้า สามารถติดตั้งได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงสูงสำหรับทำลายพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่ หรือหัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายเป้าหมายแข็งแรงอย่างบังเกอร์หรือยานเกราะหนัก ความยืดหยุ่นแบบนี้ทำให้ T แปดสิบห้า สามารถใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ เมื่อพูดถึงราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อหนึ่งลูกหลายคนอาจมองว่าสูงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับขีปนาวุธของประเทศใหญ่ๆเช่นจีนหรือสหรัฐราคาของพวกนั้นสูงกว่าหลายเท่า ซึ่งหมายความว่าไทยกำลังหาทางสร้างสมดุลระหว่างคุณภาพและต้นทุน และหากสามารถผลิตจำนวนมากได้ราคาต่อหน่วยอาจลดลงไปอีกในอนาคต การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาขีปนาวุธระดับนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางด้านวิศวกรรมการทหาร ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความมั่นใจด้านความมั่นคง แต่ยังเปิดโอกาสให้ไทยก้าวไปสู่การเป็นผู้ผลิตอาวุธในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อีกด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ หลายคนอาจสงสัยว่า T แปดสิบห้า เป็นการพัฒนาของไทยทั้งหมดหรือไม่ ความจริงแล้วการพัฒนานี้ได้รับแรงบันดาลใจและความช่วยเหลือทางเทคนิคจากพันธมิตรบางประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญคือไทยนำความรู้เหล่านั้นมาต่อยอดและปรับให้เข้ากับยุทธศาสตร์และภูมิประเทศของตนเอง ซึ่งนี่คือก้าวที่สำคัญสู่การพึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริง ในเชิงยุทธศาสตร์การมี T แปดสิบห้า ทำให้ไทยมีศักยภาพในการป้องกันที่สูงขึ้น เพราะไม่ใช่ทุกประเทศในภูมิภาคที่จะสามารถพัฒนาขีปนาวุธที่มีระยะยิงไกลและความเร็วระดับนี้ได้ การมี T แปดสิบห้า จึงไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน แต่ยังทำให้ประเทศอื่นๆ ต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพยายามก้าวล้ำเข้ามาในอธิปไตยไทย ลองคิดดูว่าถ้าไทยสามารถผลิต T แปดสิบห้า ได้ต่อเนื่องและมีคลังแสงจำนวนมาก ประเทศไทยจะมีขีดความสามารถที่ใกล้เคียงกับมหาอำนาจในด้านการป้องกันตัวเอง และนั่นอาจทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้เปลี่ยนไป เมื่อรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ ความเร็วเหนือเสียงระยะยิงที่ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ระบบนำวิถีที่แม่นยำและราคาที่คุ้มค่า T แปดสิบห้า จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือเครื่องมือที่ยกระดับประเทศไทยในเวทีโลกอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ T แปดสิบห้า ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังสร้างความฮือฮาทั้งในด้านสมรรถนะที่เหนือชั้น ราคาที่อยู่ราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อหนึ่งลูก และความหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคต คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนา T แปดสิบห้า ครั้งนี้ คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง UNIQUE CAR AUTOS เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ